เตรียมออกกฎหมายคุ้มครองนักช้อปซื้อของออนไลน์ไม่ตรงปก คาดว่าจะประกาศใช้ในเดือนกรกฎาคมนี้แหละค่ะ ความเดือดร้อนของผู้บริโภคที่มีการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งกลโกงต่างๆ เก็บเงินล่วงหน้าเก็บเงินปลายทาง ขายสินค้าไม่ตรงปก เกิดปัญหาในรูปแบบต่างๆ แต่ไม่สามารถติดต่อผู้ขายได้ หรือติดต่อได้แต่ไม่ได้รับการแก้ไขค่ะ ซึ่งล่าสุดคณะกรรมการว่าด้วยสัญญา ภายใต้คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบก็ได้เตรียมออกกฎหมาย ใช้มาตรการส่งดี ดี Delivery ให้กับผู้ประกอบธุรกิจให้บริการขนส่งสินค้า ซึ่งต้องระบุรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ส่งสินค้าและผู้ประกอบธุรกิจ ชื่อสกุลของผู้รับสินค้า พร้อมหมายเลขติดตามพัสดุ พร้อมกำหนดให้ผู้ที่ให้บริการขนส่งสินค้านั้น ถือเงินค่าสินค้าได้เป็นเวลา ห้า วัน ก่อนจะนำส่งให้กับผู้ขายค่ะ เพื่อให้ผู้บริโภคนั้นมีโอกาสแจ้งเหตุที่จะต้องขอคืนสินค้าและขอเงินคืนได้ค่ะ นอกจากนี้ยังให้สิทธิผู้บริโภคสามารถเปิดดูสินค้าก่อนชำระเงินได้ด้วยนะคะ โดยหากพบว่ามีปัญหาตามที่กล่าวมา ผู้บริโภคสามารถปฏิเสธการชำระเงินและไม่รับสินค้านั้นได้ค่ะ ซึ่งคาดว่าจะลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาได้ในเดือนกรกฎาคมนี้แหละค่ะ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยกอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช